สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน ราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้ว ปรับตัวลงแรง ปิดตลาดวันศุกร์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ ทั้งสัปดาห์ลดลง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หรือว่าลดลงถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ราคาทองคำยังมีการย่อตัวลงเล็กน้อย หนึ่งจุดห้าสาม ดอลลาร์ ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอย่างมากนะคะ ซึ่งมาจาก การ ประเมินเรื่องนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หลักๆก็คือตลาดประเมินว่า จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นจากการที่มีนโยบายลดภาษีเงินได้นิติบุคคล การลดกฎระเบียบ ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ตลาดก็เลยบอกไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้น หรือว่าคริปโตนะคะ ประเด็นที่สองเนี่ย มีการประเมินว่าเงินเฟ้อจะพุ่งสูงขึ้น จากนโยบายที่จะทำสงครามการค้ากับจีน จะเก็บภาษีนำเข้าจากจีนในอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็เลยทำให้สิ่งที่ตามมาก็คือ ตลาดก็เลยประเมินว่าเฟดอาจจะต้องชะลอการลดดอกเบี้ย ถ้าเกิดเงินเฟ้อตามมานะคะ แล้วตอนนี้มุมมองของตลาดก็คาดว่าปีหน้าเฟดจะลดดอกเบี้ย เพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าดูจากดอทพอตล่าสุดเดือนกันยายนนะคะเป็นประมาณการอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ย ในมุมมองของเฟดก็จะลดดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองของตลาดตอนนี้ กลายเป็นว่าก็ประเมินว่าเฟดอาจจะชะลอการลดดอกเบี้ยนะคะ นอกจากนี้ประธานเฟดก็มีการกล่าวในงานสัมมนาในคืนวันพฤหัสด้วยนะครับ บอกว่าเฟดก็คงไม่รีบร้อนลดดอกเบี้ย มองว่า เศรษฐกิจสหรัฐก็ยังมีความแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีการ balance กันนะคะ การสร้างสมดุลนะครับ คือเศรษฐกิจก็ยังดูแข็งแกร่ง ตลาดแรงงานยังแข็งแกร่ง แล้วก็ ดูแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยก็คิดว่าอาจจะลดลงสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็คงต้องสร้างความสมดุล สำหรับ ทีมต้องบอกว่าตัวเต็งนะครับ ตัวที่ตัวเต็งของครม.ทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะคะที่ตลาดจับตามองพิเศษน่าจะเป็น รัฐมนตรีต่างประเทศนะคะแล้วก็เป็นตัวเก่งก็คือมาโก รูบิโอท่านนี้ เป็นวุฒิสมาชิกของพรรครีพับลิกันนะครับ นโยบายอย่างหนึ่งของทรัมป์ก็คือ อาจจะไม่สนับสนุนยูเครนนะคะในการให้เงินช่วยเหลือ แล้วท่านเนี่ยก็เคยโหวตที่ไม่สนับสนุนนะคะ ในการให้เงินช่วยเหลือ ตอนสมัยที่ ไบเดนเป็นประธานาธิบดีด้วย ก็ตลาดตอนนี้ประเมินว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยอาจจะจบลงได้นะถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ซึ่งถ้าถามว่าด้วยการเจรจาเนี่ย มันก็อาจจะต้องมีการใช้เวลา กันนะคะอาจจะมีการข้อแลกเปลี่ยนกันแต่ตอนนี้ตลาดก็ประเมินว่าความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์เนี่ยอาจจะลดลง ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกมาสัปดาห์ที่แล้ว หกจุดเก้าสอง ตันค่ะ นั่นก็ติดตามนะคะว่า โผครม.ของทำ สองจุดศูนย์ เนี่ยที่จะประกาศเพิ่มขึ้นนะมีใครนะคะ คือคือต้องต้องจากตัว ที่รัฐมนตรีต่างประเทศที่คนจับตามองนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะดังมากๆก็คงน่าจะอีลอน มัสก์นะคะ ก็ได้ตั้งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใหม่ขึ้นมา ชื่อกระทรวง ประสิทธิภาพรัฐบาลนะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้การขับเคลื่อนนะคะในส่วนของข้าราชการ ต่างๆดีขึ้นด้วยนะคะการ ลดกฎระเบียบต่างๆ ซึ่ง สัปดาห์นี้นะคะตัวเลขที่ต้องติดตามของสหรัฐหลักๆน่าจะเป็นตัวเลขภาคอสังหา นะคะแล้วก็อาจจะมีตัวเลขของภาคการผลิต ภาคการบริการนะคะซึ่ง ภาคการผลิตภาคการบริการจะประกาศออกมาวันศุกร์ นะคะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าน่าจะไซด์เวย์นะคะแต่ว่าราคาทองคำลงมาลึกก็ยังยังบางทีก็ยังมีแอบลุ้นนะคะว่าอาจจะมีการฟื้นตัวได้ในช่วงบางจังหวะ แนวรับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะหลุดตรงนี้ก็ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์เป็นจุดต่ำสุดของราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้ว แนวต้าน สองพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคม ขายออก สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันศุกร์ค่ะ แนวรับ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นสองพันห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท และ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะ ทอง ที่เป็นทิศทางขาลงตอนนี้ก็ อยากลงทุนเนี่ยแนะนำว่าค่อยๆทยอยสะสมนะคะ ดูโซนประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ก่อนเป็น โซนแรกนะคะ โกลด์ฟิวเจอร์แนะนำซื้อ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะ เปิดขาย สองพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันหกร้อย ดอลลาร์ โกลด์ไลน์ฟิวเจอร์ซื้อ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ เปิด short ที่ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน สองพันหกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ เงินบาทวันศุกร์ทรงทรงตัวนะคะ สามสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอ่อนค่าประมาณ หกสิบ สตางค์นะคะ ก็ถือถือว่ามีผลกับราคาทองคำในประเทศประมาณ หกร้อย กว่าบาท ทิศทางเงินบาทยังขึ้นอยู่กับเงินดอลลาร์เป็นหลักนะคะ ที่ที่อาจจะมีความ ผันผวนอยู่นะคะ แต่ว่าคิดว่าความผันผวนก็อาจจะลดน้อยลงนะคะ แข็งค่าขึ้นมาพอสมควร นะคะ แนวรับ สามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะคะ แนวต้าน สามสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ ส่วน ยู เอส ดี Future นะคะ แนวรับ สามสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์นะคะ แนวต้าน สามสิบห้าบาท สิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ